สวัสดีค่ะ พบกับช่องเล็ก MG Channel วันนี้เล็กจะพามาดู กับน้องตัวนี้นะคะ MG5 10 ปี Anniversary วันนี้จะบอกรายละเอียดทั้งหมดเลยนะ ทั้งเรื่องของตัวไซส์ สี ตัวถัง รวมไปถึงระบบภายในนะคะ ระบบการแจ้งเตือนต่างๆ เดี๋ยววันนี้เล็กจะพามาดูแบบลึกๆกันนะคะ รวมไปถึงตัวนี้ราคาพิเศษด้วยนะ แจ้งไปก่อนเลยเพิ่มมาแค่ 4,500 บาท จากตัวเก่าที่ว่าเทียบกับตัว C นะคะ ตัว C เพิ่มมาอีก 4,500 บาท ก็จะได้รุ่นน้องตัวนี้ไปเลย เดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับรุ่นนี้นะที่จะมีการเปลี่ยนแปลงจากตัว MG ตัวเดิม ต้องบอกว่ารุ่นนี้เขา mix เขารวมหลาย ๆ รุ่นมาอยู่เป็นรุ่น limited รุ่นนี้ ไม่ว่าจะเป็นราคานะคะ ใกล้เคียงกับตัว C เพิ่มมาแค่ประมาณ 4,500 บาท แล้วก็เบาะนะคะจะเหมือนตัว D ระบบกล้อง 360 องศาจะเหมือนตัวรองท็อปกับตัวท็อป รายละเอียดต่างๆ เดี๋ยวเล็กพาไปดูกันค่ะ สำหรับรุ่น MG รุ่นนี้นะคะ จะเป็นสีพิเศษมีสีเดียวนะคะ จะเป็นสีคล้ายๆกับพี่เบิ้มใหญ่ของเรานะคะของ MG ก็คือจะคล้ายกับพี่ mauxs9 นี่ค่ะ จะเป็นเทานมเนาะ ก็มีมาเพิ่มเป็นแบบ limited เลยจะเป็น ตัวกระจกมองข้างสีดำเงานะคะ เป็นดำเงา piano black แบบนี้เลย สวยมากๆ แล้วก็เปลี่ยนนะ ที่จับประตูเป็นสีดำเงา ทั้ง 4 ประตูเลย จากปกติแล้วจะเป็นสีเงินนะ อันนี้เปลี่ยนโลโก้ MG เป็นสีดำ แล้วก็โลโก้ MG ค่ะ เป็นสีดำเงานะคะ เพิ่มมาจากตรงนี้ด้วยที่มีสัญลักษณ์ตัว MG 10 ปี Anniversary นี่เลยถือว่าเป็นรุ่น Limited เปลี่ยนล้ออัลลอยเป็นสีดำเงานะคะ พร้อมสัญลักษณ์ MG 10 ปี Anniversary ตรงนี้ด้วยสำหรับไซส์ยางจะเป็นไซส์ 17 นะคะ ค่ะเรามาดูมิติตัวถังกันนะคะ ความยาวอยู่ที่ 4,675 มิลลิเมตร ความกว้าง 1,842 มิลลิเมตร ส่วนความสูง 1,480 มิลลิเมตรค่ะ ฐานล้อ 2,680 มิลลิเมตร สำหรับเครื่องยนต์และระบบ ส่งกำลังนะคะ เครื่องยนต์รหัส 15S4C เบนซิน 4 สูบ DOHC 16 วาล์ว ขนาดไซส์ 1.5 ลิตร 1,498 ซีซี กระบอกสูบ X ระยะช่วงชัก 7.5 คูณ 84.8 มิลลิเมตร อัตราส่วนกำลังอัด 11.5 ต่อ 1 ฉีดจ่ายเชื้อเพลิงหัวฉีดอิเล็กทรอนิกส์ กำลังสูงสุด 114 แรงม้า ที่ 6,000 รอบต่อนาที ส่วนแรงม้าสูงสุดที่ 150 นิวตันเมตร ที่ 4,500 รอบต่อนาที จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ CVT อัตราทดเกียร์ 8 จังหวะ ขับเคลื่อนล้อหน้า รองรับน้ำมันตั้งแต่ E85 E20 91 95 ล้ออัลลอยขนาด 17 นิ้ว สีดำเงา ยางขนาด 215/50 R17 ไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์ LED ระบบเปิดไฟปิดไฟด้านหน้าอัตโนมัติ ระบบไฟ Follow Me Home Light ไฟท้าย LED ไฟเบรก 3 ดวง ไฟเบรกดวงที่ 3 แบบ LED ไฟตัดหมอกหลัง มือจับเปิดปิดประตูเงาสีดำ กระจกมองข้างสีดำเงาพร้อมไฟเลี้ยว LED สำหรับระบบภายในนะคะ ภายในสีดำพร้อมวัสดุตกแต่งภายในห้องผู้โดยสารจะเป็นลาย 3D แบบ Diamond Design สำหรับเบาะหนังจะหุ้มด้วยหนังสีดำสลับกับสีแดงค่ะ เบาะนั่งคนขับ ปรับด้วยมือ 6 ทิศทาง ฝั่งคนนั่งข้างปรับได้ 4 ทิศทาง และนี่ที่พักแขนด้านข้าง กระจกมองข้างเป็นแบบกระจกตัดแสง สำหรับพวกระบบช่องแอร์เป็นแบบดิจิตอล ช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลัง ระบบปุ่มพุชสตาร์ท ระบบกุญแจอัจฉริยะ หน้าจอกลางสัมผัสด้วยเป็นแบบทัชสกรีน 10 นิ้ว จะมองถึงกล้อง 3 มิตินะคะ พวงมาลัยสามารถปรับขึ้นลงสูงต่ำได้ พวงมาลัยเป็นแบบมัลติฟังก์ชันพร้อมปุ่มควบคุมเสียง และปุ่มรับวางโทรศัพท์ รองรับ Apple CarPlay Android Auto ช่องเชื่อมต่อ USB ระบบเชื่อมต่อแบบไร้สายโดยการใช้บลูทูธ ตัวลำโพงทั้งหมด 4 จุด สำหรับระบบกรองอากาศเป็นแบบ PM 2.5 ระบบเบรกมือไฟฟ้า ระบบออโต้เบรกโฮ สำหรับระบบความปลอดภัยระบบการช่วยเหลือในการขับขี่ มีถุงลมนิรภัย 4 ตำแหน่ง ระบบป้องกันการล็อกล้อ ABS ระบบกระจายแรงเบรก EBD ระบบเสริมแรงเบรก EBA ระบบควบคุมการเบรกขณะรถเข้าโค้ง XDS ระบบป้องกันล้อหมุนฟรี TCS ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน HAS ระบบสัญญาณไฟแจ้งเตือนการเบรกฉุกเฉิน ESS ไฟส่องนำทางหลังจากดับเครื่องยนต์ Follow Me Home Light จุดยึดคาร์ซีทแบบ ISOFIX ระบบล็อกประตูอัตโนมัติ เข็มขัดนิรภัยคู่หน้าแบบดึงรั้งกลับอัตโนมัติ ระบบเข็มขัดนิรภัยแบบ 3.3 ตำแหน่ง สัญญาณแจ้งเตือนกะระยะด้านหน้า กุญแจนิรภัย ชุดซ่อมยางฉุกเฉิน ดีไซน์โดยรวมแล้วสวยมากๆเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่นที่ราคาใกล้ๆเคียงกับตัว C แต่ออปชั่นเสริมเรียกได้ว่ารวมมาหลายๆรุ่นเลย ไม่ว่าจะเป็นสีก็จะออกแบบคล้ายกับตัวพี่เบิ้มนะคะ สีเทาเหมือนตัว mauxs9 กล้อง 360 องศาก็จะเหมือนตัว D บวก กับตัวท็อปนะคะ ภายในก็จะคล้ายๆออกแบบดีไซน์ คล้ายๆกับตัว D ก็จะมีเพิ่มเติมขึ้นมาทางด้านของพวกตัวครอบกระจกมองข้างนะคะ แล้วก็ตัวที่จับประตูเป็นแบบ piano black นั่นเองนะสำหรับรุ่นนี้ค่ะทั้งรูปแบบดีไซน์ รวมไปถึงระบบการแจ้งเตือนต่างๆ มาให้จุกๆแน่นๆ และที่สำคัญมีเพียงแค่ 200 คันเท่านั้น ใครที่สนใจนะคะกับราคาพิเศษ 589,900 บาทเท่านั้นค่ะ สามารถติดต่อมาหาเล็กได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการนะคะ ดาวสุดพิเศษ เริ่มต้นที่ 5% 10% ก็ได้ หรือจะเป็นดอกเบี้ยนะคะพิเศษก็มีให้ค่ะสำหรับคนที่อยากจะผ่อนเบาๆ สบายๆ ผ่อนเริ่มต้นที่ 6,000 นะคะ 600 บาทเท่านั้นนะคะ สามารถติดต่อมาหาเล็กได้หรือว่าจะเข้ามาดูรถตัวจริงได้นะคะ เล็กอยู่ที่โชว์รูม MG 824 ราชพฤกษ์นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเล็กให้ช่องทางการติดต่อนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของไลน์ Facebook หรือว่าจะเป็นช่อง YouTube ต่างๆ สามารถติดต่อหาเล็กได้สำหรับคลิปนี้เล็กขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อน เจอกันใหม่คลิปครั้งต่อไป มาดูกันค่ะว่าเล็กจะนำรุ่นอะไรสีอะไรมารีวิว ฝากด้วยนะคะสำหรับใครอยากซื้อรถ MG ให้ซื้อกับเล็กนะคะ ขอบคุณค่ะ